บอกพระมหากษัตริย์อะ
อ๋อไม่ได้
อ๋อน้องเขาไม่รู้เรื่องเลยเหรอคะ
เราต้องช่วยกัน
อ๋อช่วยกันหมายความว่าไงคะ
เราต้องช่วยกันรักษาสถาบันเอาไว้
อ๋อ
ดูแล
พวกเธอช่วยกันรักษาสถาบันแต่ว่าพวกเธอไปยกนิ้วสามกีบต่อต้านหมดพระมหากษัตริย์หมดว่าร้ายต่างๆนานาพวกเธอมันไม่ใช่นะคะน้องเราคนใต้เราต้องรักษาพระมหากษัตริย์สถาบันเรา เนี่ยพวกเธอไปจาบจ้วงด่าพ่อแม่ของพระองค์ท่านด่าท่านด่าราชวงศ์หมดมันไม่ถูกต้องนะคะน้อง จริงอะน้องเป็นเรื่องใหม่โดยพี่ศึกษาดูเลยนะ ข่าวทุกอย่างนี่พี่ดูเลยไปจับจ้วงยังไงไปด่าพ่อด่าแม่พระองค์ท่านยังไงถ้าใครมาด่าพ่อด่าแม่เราอะเราจะเจ็บปวดแค่ไหนนี่พระองค์ท่านโต้ตอบไม่ได้เลยอะถูกเด็กเมื่อวานซืนด่าพ่อด่าแม่ถ้าเป็นเธอมีคนมาด่าพ่อแม่เธอเธอเจ็บปวดไหม เธอเจ็บปวดและเธอเห็นไหมเธอไปเข้าร่วมกับเขาได้ยังไงอะ นึกว่าเขาออกไปสามนิ้วสามกีบอะ อ๋อเราต้องช่วยกันปกป้องดิไม่ใช่มาช่วยกันทำลาย
มันมีวิธีการ
อ๋อนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ปกป้องโดยการไปด่าพ่อด่าแม่ท่านเหรอนี่คือการปกป้องเหรอใช่เหรอ ใช่เหรอนี่การปกป้องเหรอ
เราศึกษา
ศึกษามาหมดนี่ละเอียดหมดดูข่าวตลอดเวลาเลย พรรคอื่นน่าไม่สนใจเลยพรรคอื่นใครจะเอาอะไรพรรคกล้าพรรคไหนไม่รู้แต่พรรคสามกีบนี่คือมันไม่ใช่ไงพรรคก้าวไกลอะล้มล้างสถาบันนะเธอใครมาด่าพ่อด่าแม่เธอเธอจะรู้สึกยังไงนี่พระองค์ท่านเฉยนิ่งเฉยถูกด่าพ่อด่าแม่ด่าบรรพบุรุษ กษัตริย์ไปทำอะไรให้พวกเธอนักหนาเหรอ ไปถามดูด้วย กษัตริย์ทำอะไรให้ เธออย่ามาหาเลยเสียงอะคนใต้อะ เขารักสถาบันยิ่งชีพรักพระมหากษัตริย์รักกษัตริย์ พวกเราอยู่ใต้การดูแลของพระมหากษัตริย์ เนี่ยค่ะเพื่อนๆดู เสียใจมากเลยว่าเป็นแบบนี้ ก็บอกเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่องและธนาธรนี่ไอ้ปิยบุตรนี่ไปขึ้นสามกีบด่าว่าท่านด่าราชวงศ์ต่างๆนานา ด่าสถาบันกลด่า ใครมาด่าพ่อแม่เราเราจะรู้สึกยังไงนี่ด่าว่าพระองค์ท่านด่าไปถึงปู่ย่าตายายท่าน นึกดูถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกแค่ไหน เพื่อนๆเราจะรู้สึกอย่างไร ใครมาด่าพ่อด่าแม่เราเนี่ยเราเป็นแม่ค้าธรรมดาเนี่ยใครมาด่าพ่อด่าแม่เราเนี่ยเราจะยืดหยุ่นไหม โอ้เธอด่าว่าจาบจ้วงสารพัด อยากจะรู้อยากจะทราบเหมือนกัน เพื่อนๆเราอยากจะรู้อยากจะทราบจริงๆเนี่ยมาหาเสียงทุกครั้งก็ถามทุกครั้งถามคำเดียวว่าสถาบันกษัตริย์ไปทำอะไรให้ท่านเหรอ พวกถึงพวกพรรค ก้าวไกลพวกนี้จึงแหมจาบจ้วงเหลือเกินจริงๆหมดสิ้นความอดทนจริงๆกับสถาบันพรรคนี้ค่ะ เพื่อนๆมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาหาเสียงอีก เราใช้ วิธีสุภาพชนเราก็ถามดูพรรค รู้เหรอบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ได้ยังไงอะโทรทัศน์ลงข่าวไปอะไรไปจับจ้วงด่าว่าท่านด่าว่าพระบรมราชินีด่าว่าร9ด่าว่าร5ด่าว่าสถาบัน เมื่อสมัยก่อนท่านไปชนช้างมาให้เราสู้ตัวต่อตัวเราจึงได้แผ่นดินนี้มาอยู่ น่าอยากจะรู้ อยากจะรู้เธอบอกว่าเธอจะมาปกป้องโดยการริดรอนสิทธิอำนาจของท่านเหรอ จะมาปกป้องสถาบันเหรอนี่การปกป้องสถาบันเหรอไปด่าพ่อด่าแม่เขาเนี่ยไปปกป้องสถาบันได้ยังไง ไปด่าได้ยังไง ใครมาด่าพ่อด่าแม่เราอะเราจะรู้สึกยังไง ใครจะรู้สึกยังไงใครมาด่าพ่อด่าแม่เราอะ เราอยากจะรู้เป็นเธอเป็นเพื่อนเพื่อนเป็นยังไงบ้าง นี่ด่าพ่อด่าแม่ด่าร9ด่าพระราชินี ด่าหมดด่าไปถึงพระญาติพระวงศ์สูงส่ง ต้องหารู้ไหมว่าเขาชนช้างมาให้เรา ตู้ศึกมาให้เราทุกอย่าง จะมาปกป้องสถาบันเหรอ ปกป้องโดยการด่าพ่อด่าแม่พระองค์ท่านนี่เหรอ คนไทยรักแผ่นดินรักพระราชวงศ์ เป็นคนมีสามัญสำนึก วันนี้คุณด่าพระองค์ท่านได้คุณ ทรยศแผ่นดินทรยศสถาบันวันหน้าคุณก็ทรยศประชาชนตาดำๆอย่างพวกเรานี่แหละ